อีก
เดี๋ยวผมรอไปถ่ายก่อนเลยครับผม
เพราะเดี๋ยวคุณลูกมี action ใช่ไหม
ใช่
อ่ายาว
ถ่ายทำแถวปทุมธานีค่ะใช่ปะ
ปทุมคงคาครับ
อ๋อโอเคได้เยอะ
อืม เฮ้ยทุกคน
ยุงเยอะมาก ละครถ่ายใกล้เสร็จหรือยังคะคุณโด
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะตอนเนี้ย
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ ประมาณห้าสิบ
ตอนนี้คิวที่ห้าสิบกว่า ตอนนี้คิวที่ห้าสิบ สี่สิบเก้าห้าสิบ
ใช่แต่ว่าถ้าเรานับจริงๆมันก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ใช่เกินห้าสิบแล้ว
อืมห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ก็ติดตามน่าจะเร็วๆนี้แหละ
อืม พ่อหล่อกว่าลูกนะครับ <laughs> แล้วพี่เอิร์ธหันมามองเลยเขาบอกว่าพ่อหล่อกว่าลูกอ่ะ
อืมแน่นอนอยู่แล้วแหละนะ
หลอกคนแก่ดีใจ
หล่อให้คนแก่ดีใจนะพ่อบอก
เออ
จริงๆลูกก็หล่อ
พ่อรวยลูกหล่อพ่อรวย
เออ
มีคู่ไปทานข้าวยังคะอย่าลืมชวนนี่ นี่ไงกินกันทุกวันเนี่ย
กินข้าวที่กองด้วยกันทุกวันนั่นแหละ
มีเพื่อนเต็มเลย
โดนัทมาสุราษฎร์ไปสุราษฎร์มา
พี่กะ ใช่เกเจสีคอนเสิร์ต
อ๋อ อ๋ออ๋อจำได้ละ
พี่การไปไหนไปเปลี่ยนชุดครับผม
การไปเปลี่ยนดอกไม้ ไปเปลี่ยนดอกไม้
เดี๋ยวเขาจะเข้าแล้วแต่ผมเนี่ยรอต่อจากนี้นี่ ยุงกัดนะหนูเห็นไหม
ไปทายากันยุงก่อนไหม
แข้งครึ่งผมไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
ยืนไม่สุขแล้วทุกคน